เด็กซ่าเลสเตอร์ขอเสนอสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเริ่มต้นกันที่ วิเคราะห์เมาริซิโอ ซารีเหมาะคุมทัพจิ้งจอกสยามหรือไม่ เมาริซิโอ ซารีเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลชาวอิตาลีที่มีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลยุโรปด้วยสไตล์การคุมทีมที่เน้นการครองบอลและการเล่นที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเขาเกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เมืองเนเปิลประเทศอิตาลี ประวัติการทำงาน ช่วงเริ่มต้นซารีเริ่มต้นอาชีพการคุมทีมฟุตบอลในระดับสมัครเล่นและกึ่งอาชีพในอิตาลีโดยทำงานควบคู่กับอาชีพเป็นพนักงานธนาคารเขาคุมทีมในลีกระดับล่างหลายทีมเช่นอันตูนีนา ซานซาวิโน และไฟลีนา เปสคาร่า อาเรสโซ อาเวลิโน และเวโรนา ในช่วงต้นปี สองพัน ซารีเริ่มได้รับโอกาสคุมทีมในลีกระดับสูงขึ้น โดยเขาเคยคุมทีมเปสคาร่า อาเรสโซ อาเวลิโน และเวโรนาแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่ เอมโปลีปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า ซารีได้รับความสำเร็จครั้งใหญ่ครั้งแรกกับเอมโปลีโดยเขานำทีมขึ้นชั้นสู่เซเรียอาในปี สองพันสิบสี่ และทำให้ทีมอยู่รอดในลีกสูงสุดได้ในฤดูกาลถัดมา ผลงานกับเอมโปลีทำให้เขาได้รับการยอมรับในฐานะผู้จัดการทีมที่มีความสามารถ นาโปลีปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด ซารีเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมนาโปลีในปี สองพันสิบห้า โดยเขานำสไตล์การเล่นซารีบอลมาปรับใช้ทำให้นาโปลีเป็นทีมที่มีเกมรุกที่น่าตื่นตาตื่นใจและเล่นบอลที่มีคุณภาพแม้จะไม่สามารถคว้าแชมป์เซเรียอาแต่ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เชลซีปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ในปี สองพันสิบแปด ซารีย้ายไปคุมทีมเชลซีใน Premier League อังกฤษโดยเขานำทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นอกจากนี้ยังนำเชลซีจบอันดับที่ สาม ใน Premier League และเข้าชิงชนะเลิศในลีกคัพแม้จะมีข้อขัดแย้งภายในทีมบ้างแต่ผลงานโดยรวมถือว่าน่าพอใจ ยูเวนตุสปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซารีกลับไปอิตาลีเพื่อคุมทีมยูเวนตุสในปี สองพันสิบเก้า โดยเขานำทีมคว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แม้จะประสบความสำเร็จในลีกแต่ทีมมีผลงานที่ไม่ดีในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังจากคุมทีมได้เพียงหนึ่งฤดูกาล ลาซิโอปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซารีเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลาซิโอและยังคงคุมทีมจนถึงปัจจุบันโดยเขาพยายามนำทีมกลับสู่ความสำเร็จในลีกสูงสุดของอิตาลีและแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สไตล์การคุมทีมซารีเป็นที่รู้จักในด้านสไตล์การเล่นที่เน้นการครองบอลการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วและมีระเบียบวินัยการเล่นในสไตล์ซารีบอลทำให้ทีมของเขามักเป็นทีมที่น่าตื่นเต้นในการดูและมีเกมรุกที่ดี หากพูดถึงความเหมาะสมของซารีในการคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยดังนี้ ข้อดี ประสบการณ์ใน Premier League ซารีเคยคุมเชลซีใน Premier League ซึ่งทำให้เขามีความเข้าใจในลีกนี้เป็นอย่างดีเขายังนำเชลซีคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเเก้า สไตล์การเล่นที่น่าสนใจ ซารีเป็นที่รู้จักในด้านสไตล์การเล่นที่เรียกว่า ซารีบอล ซึ่งเน้นการครองบอลและการเล่นที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นี่อาจเป็นสิ่งที่สามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเลสเตอร์ซิตี้ได้ ประสบการณ์ในการบริหารทีมใหญ่ ซารีมีประสบการณ์ในการคุมทีมใหญ่ และสามารถจัดการกับนักเตะระดับโลกได้ดี ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ในการพัฒนาเลสเตอร์ซิตี้ ข้อควรพิจารณา การปรับตัวกับสโมสรและนักเตะ การเข้ามาคุมทีมใหม่ อาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวทั้งของซารีและนักเตะรวมถึงการสร้างความเข้าใจในแผนการเล่น สไตล์การเล่นที่แตกต่าง ซารีอาจต้องปรับสไตล์การเล่นของทีม เพื่อให้เหมาะสมกับนักเตะที่มีอยู่ในเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งอาจใช้เวลาสักระยะ ความสำเร็จในอดีตที่แตกต่างกัน แม้ซารีจะประสบความสำเร็จในหลายสโมสร แต่ความคาดหวังและเป้าหมายของเลสเตอร์ซิตี้อาจแตกต่างกัน การบริหารทีมที่มีเป้าหมาย และทรัพยากรที่ต่างกันอาจเป็นความท้าทาย สรุป เมาริซิโอ ซารีมีคุณสมบัติและประสบการณ์ที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเลสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามการปรับตัวและการปรับสไตล์การเล่นให้เข้ากับทีมเป็นปัจจัยที่ต้องพิจารณาการตัดสินใจแต่งตั้งซารีเป็นผู้จัดการทีมขึ้นอยู่กับการประเมินของผู้บริหารสโมสรว่าซารีสามารถนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้หรือไม่ ข่าวต่อมาเชลซีแต่งตั้งมาเรสกากุนซือใหม่ทางการ เชลซีประกาศแต่งตั้งเอนโซ มาเรสกาโค้ชชาวอิตาเลียนเป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วภายหลังการเซ็นสัญญาระยะเวลา ห้าบวกหนึ่ง ปี เว็บไซต์ของสโมสรเชลซียืนยันการแต่งตั้งมาเรสกาดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่จากการเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปี พร้อมเงื่อนไขขยายระยะเวลาเพิ่มปีที่ หก ที่อาจทำให้คุมทีมไปจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเก้าถึงสองพันสามสิบ มาเรสกาที่จะเริ่มต้นงานใหม่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เป็นต้นไปเผยว่าการได้ร่วมงานกับเชลซีหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกถือเป็นความฝันของโค้ชทุกคนด้วยเหตุนี้ผมจึงตื่นเต้นมากกับโอกาสที่ได้รับในครั้งนี้ ผมตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับกลุ่มผู้เล่นและทีมงานที่มากความสามารถ เพื่อพัฒนาทีมที่สานต่อวัฒนธรรมแห่งความสำเร็จของสโมสร และสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆของเรา สำหรับทีมงานของมาเรสกาที่ดึงตัวมาจากเลสเตอร์ด้วยเช่นการประกอบด้วยวิลลี่กาบาเยโร แดนนี่วอลเกอร์ มิเคเล่เดเบนาดิน มาโกสอันวาเรส คาบีโมลินา และโรเบโตวิติเอโล ทั้งนี้มาเรสกาวัย สี่สิบสี่ ปีเคยคุมทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนก้าวเท้าออกไปคุมทีมชุดใหญ่ด้วยตัวเอง ไม่ประสบความสำเร็จกับปาม่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนย้ายกลับเรือใบสีฟ้าในฐานะหนึ่งในผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอลา จากนั้นออกไปคุมเลสเตอร์เมื่อปีที่แล้ว พาทีมครองแชมป์แชมเปี้ยนชิพ และเลื่อนชั้นสู่ Premier League สำเร็จ ข่าวต่อมาปาเกต้าของมอยไม่เล่นนัดเปิดกับบอร์นมัธ เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าลูคัส ปาเกต้าสตาร์ตัวเก่งของเวสต์แฮมขอเดวิดมอยไม่ให้ส่งลงเล่นในเกมเปิดสนาม Premier League สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่พบกับบอร์นมัธเนื่องจากกลัวอาการบาดเจ็บ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีที่กำลังมีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานั้นกลัวที่จะได้รับบาดเจ็บ และทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นแต่เจ้าตัวยังถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงและอยู่ในสนามจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บซึ่งเจ้าตัวโดนใบเหลืองจากการทำแฮนด์บอลก่อนจะถูกเปลี่ยนตัว รายงานระบุว่าปาเกต้าพยายามหันมองมาที่ข้างสนามตั้งแต่นาทีที่ เจ็ดสิบ ของเกม ซึ่งถูกคาดว่าเป็นการส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวแต่ว่ามอยยังนิ่ง จากการโดนใบเหลืองนี่เองนำมาซึ่งการสอบสวนของทาง เอฟ เอ ซึ่งตั้งข้อหาว่าปาเกต้าจงใจทำให้ตัวเองโดนจดชื่อ ซึ่งเกมเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กับเลสเตอร์ซิตี้ แอสตันวิลล่า และลีดยูไนเต็ดที่เจ้าตัวโดนใบเหลืองก็ถูกตรวจสอบเช่นกัน ปาเกต้ามีเวลาจนถึงวันจันทร์นี้ในการตอบข้อกล่าวหาดังกล่าว ซึ่งหากถูกสอบสวนว่ามีความผิดจริงอาจจะถูกแบนยาวถึง สิบ ปีเลยทีเดียว ข่าวสุดท้าย มูรินโญ่ชัดเจนไม่ดึงแข้งโรม่ามาเฟเนบาเช่ โชเซ่ มูรินโญ่เฮดโค้ชคนใหม่ของเฟเนบาเช่สโมสรตุรกียืนยันชัดเจน จะไม่มีการดึงนักเตะจากสโมสรเก่าโรม่ารวมถึงที่อื่นๆที่เคยคุมทัพด้วย มูรินโญ่เพิ่งเปิดตัวคุมทีมเฟเนบาเช่อย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และทันทีที่เริ่มต้นงานใหม่ก็ถูกโยงใยไปถึงสโมสรเก่าอย่างโรม่าเรื่องการดึงศิษย์เก่าที่นั่นตามไปร่วมงานด้วย อย่างไรก็ตามโค้ชวัย หกสิบเอ็ด ปียืนยัน จะไม่มีการตัดสินใจหรือดำเนินการใดๆตามที่ตกเป็นข่าว ผมไม่พูดกับใครเรื่องของการซื้อขาย ผมอยากเห็นแผนการและความมั่นคงเราไม่ได้คุยกันเรื่องชื่อแต่เราพูดถึงโปรไฟล์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมไม่ดึงนักเตะจากสโมสรที่ผมเคยทำงานด้วยในอดีต ผมจะไม่ดึงนักเตะคนไหนจากโรม่า ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือการทำงานของเราอย่างใจเย็น มูรินโญ่ซึ่งถูกโรม่าปลดออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์เมื่อเดือนมกราคมกล่าว นี่คือสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ